มาดูขนุนของเราครับ ขนุนเราออกทั้งปีครับ พอหมดรุ่นนี้ก็รุ่นนี้ต่ออีก ออกตลอดทั้งปีครับ ไม่รู้ขนุนนี่ไม่รู้ว่าเขาออกฤดูไหนนะ แต่เห็นในสวนนี่ออกทั้งปี ถ้าเราใส่ปุ๋ยบำรุงดีๆ เขาก็ออกลูกทั้งปี ตัวนี้น้อยนาที่เอามาปลูกรอบก่อนเดือน เดือนพฤษภาครับวันแรงงานที่มารอบก่อนเอามาปลูก เนี่ยขนุนเป็น ก็เป็นดกอยู่ครับ พอได้กิน ตัดไปลูกเบ้อเร่อเลย น่าจะสิบกว่าโล สองลูก ตักมาจากต้นนู้นลองลองไปชิมดูต้นแรกนู้น น้อยนาสองต้นเอามาปลูก เราปลูกผสมผสานกัน ก็ได้กินหลายๆอย่าง ขนุนบ้าง กล้วยบ้าง มะพร้าวบ้าง ต้นนี้ดกตลอดเลย เนี่ย ว่าจะตัดออกก็ไม่ได้ตัดเลย ก็ปล่อยปล่อยเข้าไป รอบก่อนเป็นสิบห้าลูกต้นนี้ ขอให้เราบำรุงดีๆครับ ขนุนนี่ติดตลอดปี เดี๋ยวหมดรุ่นนี้ เดี๋ยวรุ่น เพิ่งหมดเมื่อเดือนก่อนๆรุ่นนี้ก็ออกมาอีกแล้ว ที่แรกนึกว่าจะไม่เป็นลูกนะ เห็นต้นมันเล็กๆ พอมันได้ออกลูกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ โอ้โห ออก ติดติดติดกันเลยทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม รอบนี้ติดสิบสามลูกครับ ต้นนี้ รอบก่อนติดสิบ เรา ปลูกผสมผสานกันได้กินหลายๆอย่าง เราไม่ได้ปลูกต้นอย่างมะพร้าวก็มะพร้าวอย่างเดียว เราปลูกกล้วยด้วย กล้วย ก็อยู่ติดๆกับมะพร้าว มะพร้าว ตรงนั้นก็ขนุนตรงนั้น เพิ่งจะเป็นรอบแรกแดงสุริยาลองดูว่าจะติดปะ ลูกหนึ่ง ใส่ปุ๋ยพรวนดินไม่พรวนดินใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่เคมีบ้าง ติดตลอดปีเลยครับ มาอัปเดตขนุนให้เพื่อนๆดูแล้วก็ การบำรุง ต้นขนุน แล้วก็ตัดแต่งกิ่งครับ สำคัญ ตัดกิ่ง แล้วก็ ใส่ปุ๋ย แค่นี้ก็ได้กินขนุนทั้งปีแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมติดตามไร่นา สวนสวรรค์ด้วยนะครับสวัสดี